V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล อาหารแมวมีโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ V Reporter presented by TrueMove H ครับ จะพาทุกคนกลับไปดูสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในเวทีของ The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ 2 กันอีกครั้งครับ
เริ่มต้นกันที่เวทีของรอบ Blind Audition กันก่อนนะครับ บอกเลยว่าอลังการมาก
พี่เกเว่นจากวันบอลครับ ซึ่งถือว่าเป็นคนที่หนักมากในเรื่องของการคุมโทนทั้งหมดในส่วนของ production
ครับผม
ปีนี้คนคาดหวังเยอะพี่เกเว่น
เยอะเยอะมากเยอะมากแม้กระทั่งตัวทีมงานเองก็ยังคาดหวังเยอะเลยฮะ
ไม่ผมรู้สึกว่าอ่ะก็ช่วยไม่ได้ปีที่แล้วพี่ทำไว้ดี
อ๋อไม่ผมว่าทุกคนทำไว้ดีดีกว่า ทุกคนเลยครับจริง ๆ มันทั้ง light sound stage มุมกล้องหรือว่าอีเวนทุกทีม ผมว่าปีที่แล้วโอ้โหดีมาก
ผมเชื่อว่ามีหลายคนได้มีโอกาสดู on air วันแรกไปแล้ว ทุกคนจะรู้สึกประทับใจมากพี่เกเว่นเล่าให้ฟังหน่อยว่าการทำงานของ
ครับ
production หนักขนาดไหนครับ
ก็ blind ของเราปีนี้ก็เน้นเรื่อง LED เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเส้นสายหรือว่าจอ ซึ่งปีนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วไอ้พวกเส้นสาย
ใช่
LED พวกนี้มัน sensitive มากทำงานแบบโอ้ยากมาก ที่เราเห็นเนี่ยแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยผมต้องไปทำเวทีเพื่อเซิร์ฟกับเส้น LED เพื่อเซิร์ฟกับมุมภาพ เพื่อเซิร์ฟกับแสงแบบโอ้โหกว่าจะเสร็จนี่แบบทีมงานตาเหลือง
<laughs> ไม่แต่ว่าจริงๆ พอออกมาแล้วมันถูกใจทีมงานไหมฮะ
ก็ ถ้าถามตัวผมเองผม happy ฮะ happy happy มาก จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราพยายามทุกอย่าง อยากให้ดูตั้งแต่แบบว่าคุ้มตั้งแต่คนที่เดินเข้ามาใน hall ก็จะรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนรายการทีวีเลย สามารถเก็บภาพได้ทุกมุม สามารถเดินได้ทุกมุม ไม่มีการทรุดยวบหรืออะไรอย่างนี้ก็คือเราเต็มที่กับมันทุกจุด
สำหรับโจทย์ที่ยากที่สุดของปีนี้
ครับ
พี่เกเว่นคิดว่ามันคืออะไรครับ บนเวทีของ The Voice
basic ของ The Voice เนี่ยมันจะเหมือนกันนะฮะก็คือ blind มันจะเป็นแบบว่าน้ำจิ้มให้ทุกคนเห็นแล้วแบบน้ำลายไหลนิดๆพอไป
ยังนี่ยังถือว่าไม่สุด
เอายังไม่สุดนะยังไม่สุดก็พอมา battle มันก็จะโตขึ้นอีกนิดนึง แต่พอไปไลฟ์เหมือนปีที่แล้วที่แบบว่าโอ้ อู้อู้
อลังการ
ต้องเรียกว่าอู้
ซึ่งถ้าเกิดพูดถึง production ทุกคนจะคิดถึงเวที
ครับ
ไฟ
จริงๆจริงๆมันก็คือทุกอย่างเพราะว่าตัวผมก็จะเป็นคนออกแบบแล้วเราก็จะดูว่าโอเคอะไรที่เราจะเซิร์ฟการแสดงโชว์ของน้องๆได้ serve concept ของรายการได้แล้วก็เราก็จะออกแบบแสงเสียงภาพ ทีมงานที่เกี่ยวกับเรื่องการ run คิวอะไรอย่างเงี้ยเราวันบอลรับผิดชอบหมดครับ
เพลงช้าเพลงเร็ว
อันนั้นก็จะเป็นของทางทีมพี่ตองพี่ชัด ก็เราจะมี Music Director ที่เป็นคนควบคุมทางด้านนั้นอีกทีหนึ่งเราก็จะฟังว่าโอเคเพลงช้าทำยังไงให้มันสวย
ไฟต้อง
กราฟิกเป็นยังไงดี
หนักใจเพลงไหนมากกว่ากันครับระหว่างเพลงช้าเพลงเร็ว
อู้ผมว่าหนักใจพอกันช้าจะทำยังไงให้มันช้าแล้วสวยเร็วจะทำให้มันดูแล้วแบบว่าเวทีมันไฟลุกอ่ะ อันนี้ยากยากผมว่ายากทุกเพลงเลยฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนทุกขั้นตอนเนี่ยกว่าที่ท่านผู้ชมจะได้ฟังจากทางบ้านเนี่ยเราผ่านการคือเราไม่ได้
จริงๆ
เขาเรียกว่าอะไรฮะเราไม่ได้ตกแต่งเสียงนักร้องเลยเขาเป็นตัวตนของเขาแต่เราพยายามทำยังไงให้คนอยู่ทางบ้านรู้สึกว่าเฮ้ยเบสมันก็เพราะเสียงทุกอย่างมันครบทุกอย่างได้หมดได้ทุกอารมณ์ ใช่ไหมแทนที่จะมาฟังเสียงแบบว่ามิติเดียวแห้งๆเราก็พยายามทำให้มันมีมิติในการฟังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับโหยาก sound engineer เราเก่งเก่งมาก